สวัสดีต้องทุกคนมอนีจะพาทุกคนมากินตำตีนไก่ใส่เสนหลนหน่นนาะฝีมือของแม่ได้หม่อนนอ้อบางทีตีนเน้นๆเลยบางทีแล้วก็มีฮอนด็อกเอ้ยลูกสีนส <laughs> วกกับบะเถือกเอ้ยววกกับบะเถือกเดี๋ยวสดไ่ถูก,กบับมินีเนาอตดวนี้มีแต่บวง

มีคนโจมคันครับครับคือยารตัวเขาไปเมื่อวานนี้ครับแมนน่ะเฮ้ยกระถาง็มามาใั้อติ่นยัไงไงครับ ดีตีนไก่ผมใหญ่ต้มเบียากเปลือกนะครับ Chị mhm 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 mất mhm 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 đi mhm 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 ta mhm mhm hải mhm có bạn mhm đi mhm mhm còn phải สีเน้นเน้นสามนาทีตเต้นก่นอขขนข้ามันฮะกงมั้ะ ต้นเพลนเนาะแบบกินต้นเพลนอาการหอมแบบสุดยอดเลยนะแบบนี่แห้งมากทันทีเลยอนะือ้ากินก่อนเนาะเดี๋ยวตะกรองอย่าหายไปยสิไป